สวัสดีค่ะ ทางเลือกทางรอดมะเร็ง วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกุ้งเด้งสูตรปลอดสารกันค่ะสำหรับไว้ใช้ในการทำอาหารเมนูต่างๆ ซึ่งผู้ป่วยจะได้ทานกุ้งเด้ง เนื้อที่นุ่มมีความกรุบกรอบ รสชาติกุ้งไม่เปลี่ยน อร่อยได้อย่างปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมกุ้งที่เราต้องการทำกุ้งเด้งนำมาล้างให้สะอาดเด็ดส่วนหัวกุ้งไว้สำหรับทำเมนูอื่นๆ อย่าทิ้งเด็ดขาดค่ะ เราจะใช้หางช้อนแกงในการสอดเข้าไปในตัวกุ้งอย่างเบามือ แล้วทำการบิดหางช้อนเพื่อให้เปลือกกุ้งเขาร่อนออกจากตัวกุ้งค่ะ แล้วทำการผ่าหลังกุ้งเพื่อนำเส้นดำออก เมื่อเสร็จแล้ว เรามาทำการหมักกุ้งกันค่ะ วันนี้ใช้กุ้งไม่เยอะ จะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนตวง แป้งมัน 3 ช้อนตวง และนมสดแช่เย็น ปริมาณสำหรับคลุกเคล้าตัวกุ้ง เพื่อให้กุ้งเขามีความสะดุ้ง แล้วเราทำการคลุกเคล้าส่วนผสมอย่างเบามือให้เขาเข้ากันทำอย่างนี้ประมาณ 5-10 นาที แล้วทำการแรปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดจัด ใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อเคลือบให้ตัวกุ้งเขามีความมันและฉ่ำวาว แล้วเรานำกุ้งไปลวกให้พอสุก และนำไปน็อกในน้ำเย็นจัด แค่นี้เราก็ได้กุ้งเด้งไว้สำหรับทำอาหารเมนูอื่นๆได้แล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ